ครับสวัสดีครับเน้อมาพอน้ำอีกเนาะตะล้านตะล้านเน้อ อะไร ผู้จัดการมันตีปล่อยหมดแล้วสี่บาน เต็มตี อ่า พอน้ำตั้งไตเด้อ อ่า โอ้หน้าหมากำลังโอโลโตนกันมาเด้อ ได้ดีครับจำเนอะเนาะแต่ป้องกันยากเหมือนกันนะ ลงเรื่องเนอะวันนี้นะ วันนี้ เอาเนี่ยนะวันเดียวนี้ป่ากำลังขึ้นเนาะพอมันก็ตั้งจำกันเนาะกระชากลากดึงกันนะปุ่นเนาะ กำลังอ้อกันมาปั๊ด พอปะล่ะปุ่นเอาป่าปกออกเด้อลายปุ่นนะ นี่ฝายระบายน้ำบ้านของหลิวเด้อ เนาะ ขัดใจมาเร็วๆเด้อป่ากำลังขึ้น <laughs> เนาะ แม่ด่ามาจะจู้ด่าฝนอ้อยแซ่แซ่เด้อ ถ้าหมาจะไปลืมเอาไอ้แหงนมาเด้อ นะเนาะเนาะเอานะแหนมละโอ้ ครับเด้อเอาพี่ก่อนนะฝนอ้อยแล้วนะ เบิดป้ากันเนาะ สวัสดีครับ